โอ้หนูน่ารักจังอ่ะลูก ไม่ต้องกลัว
น้องไม่ดื้อนะ
พี่ๆเขาใจดีหมดเลยหนูไม่ต้องกลัวลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก ที่โดน
แสดงว่าเขาถูกทำร้ายที่โดนฟันใช่ไหม
ที่โดนฟัน
เมื่อก่อนโดนฟันแล้วก็โดนทุบขา นี่ด้วนไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
นี่หมาตัวใหญ่แข็งแรงนะเนี่ย
หน
จริงๆเขาหล่อูมาก
ไม่มีใครทำร้ายหนูแน่นอน นะ เขา
ไป
นั่งได้ไหม นั่งนั่งก่อนเข้าใจลูกไม่มีใครทำร้ายหนูแน่
นั่ง นั่ง นั่ง
ขาใหม่ใส่ นี่หัวเขา
ไปเรียกหลาน
หัวยังเป็นปูดเลย หัวน่าจะ เนี่ยเขาเหมือนตรงนี้บุ๋มตรงนี้บุ๋มไปเลยนะตรงนี้ไม่มีกระโหลก ต่อไปนี้ไม่มีใครทำร้ายนะ นี่นะ น้องอย่าเดินมา น้องกลัวไปทางนู้นก่อน เข้าใจไหมลูก ทุกคนที่มาก็จะดูแลหนูทุกคนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก นะ แล้ว หนูไม่ต้องกลัวต่อไปไม่มีใครทำร้าย นะ ต้องขอบคุณนี่ต้องขอบคุณที่เขา ดูแลหนูมาตั้งแต่ต้นเนาะ
สวัสดีค่ะ อ่า ฟ้าค่ะ อ่า ทัศวรัมพร ภริตาบุญยวัฒน์ เป็นผอ.ศูนย์ข่าวของ อ่า หนังสือพิมพ์เจาะโลกตำรวจของจังหวัดลพบุรีนะคะ เอ่อ พอดีน้อง น้องแพนด้าเนี่ยเป็นหมาจรที่ ที่หนีการโดนทำร้ายมา แล้วก็จะมาขอข้าวกินตอนเช้า มาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็มาทานมากินข้าว เสร็จแล้วกลางคืนเขาก็จะไปเที่ยวที่อื่น เช้าเขาจะก็จะมากิน เย็นก็ไปปกติเหมือนเดิม อ่า ประมาณสักเดือนกว่า เขาก็อยู่อย่างนี้ประมาณเดือนกว่า พอ อ่า มาอีก อีกระยะหนึ่งอ่ะ น้องหายไปสามวันแล้ว เอ่อ วันที่สี่เช้า น้องก็มา มาโดยที่ว่าขา ขาข้างขวาเขาอะลากมาแล้วมันเป็นแผล แผลถลอก เหมือน เหมือนกับแผลที่โดน โดนตีอะค่ะ ไม่ มันไม่ใช่รถชน แต่ว่าเป็นการโดน โดน โดนฟาดแล้วแข อ่า ขาเหมือนกับห้อยลงมาแล้วก็ไม่มีแรง นี้ อ่า เบื้องต้นเราก็คิดว่าน้องคง คงแบบปวดธรรมดา ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ยาแก้ปวด แก้อักเสบไป ทีนี้ อ่า จังหวะนั้นน่ะ ดูได้ประมาณสัก ดูน้องได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เราก็มีงานต้องไปที่กรุงเทพ ต้องไปที่กรุงเทพ อ่า เดือนกว่ามั้ง ประมาณเดือน เดือนธันวาเนี่ยไม่ได้มาเลย เพิ่งมาวันที่หกมกรา เสร็จแล้วน้องก็มาเห็นน้องอ่ะ คือขา ขา ขามันขาดไปแล้วอะค่ะ ถามคนที่เลี้ยงดูแลอยู่ เขาบอกว่าน้องอ่ะแทะกินเนื้อตัวเอง น่าจะเป็น เป็น เป็นแผลที่อักเสบ แล้วเขาก็กินจนกระดูกเขาโผล่ นี้เราก็เลยต้อง เอ่อ โทรถามที่โรง โรง โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในลพบุรีอะค่ะ แล้ว เอ่อ เขาก็ประเมินค่าใช้จ่ายมาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เราก็เลยบอกว่า โอ้ ราคามันสูง ก็คงไม่สามารถรักษาน้องได้ ก็เลยโพสต์ไปตาม ตามเพจ ตาม เฟซบุ๊ก ว่าช่วยระดมทุน ก็จะมีผู้ใจบุญโอนมาแค่ห้าร้อย เราก็เลยบอกว่าแพนด้าคง คงไม่ ไม่ได้ไปผ่าตัดแล้วล่ะ แม่ไม่มีตังค์ที่จะไปพาหนูไป ก็ว่างี้เนาะ เสร็จแล้วก็เมื่อคืน เมื่อคืนของ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ขึ้นไปสวดมนต์ชั้นบน ที่บนบ้านชั้นบน ก็ ก็อธิษฐานว่าขอให้มีผู้ใจบุญมาช่วยน้อง และเอาน้องไป ไปผ่าตัดให้หน่อย เสร็จปุ๊บ พอสวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ย ประมาณสัก สามทุ่มกว่าหรือสี่ทุ่มจำไม่ได้ เพจของท่านผอ.ฟ้าที่เป็น อ่า เป็นช่องฟ้า ฟ้าให้ทีวี ก็เลยเซิร์ชเข้าไป เสร็จแล้วก็ เลื่อนดูอ่ะ ก็เลยเจอเบอร์โทร สามสี่ เบอร์นั่นแหละ ก็เลยสุ่มโทรเลย ณ เวลานั้น ก็ได้คุยกับท่าน ท่านผอ.ฟ้า ท่านก็มีเมตตาก็เลย อ่า บอกว่า ขอ ขอดูรายละเอียดและส่ง ส่ง อ่า ประวัติของน้องว่าเป็นมายังไง ก็เลยส่งให้ท่าน ท่านก็รับเคสเลย ก็เป็นความโชคดีของแพนด้าค่ะ ที่ ที่ท่านผอ.ฟ้าได้อุปกะ อุปการะและดูแลน้องอะค่ะ ก็เป็นบุญของ ของน้อง ถือความ ถือว่าความโชคดีของน้องแล้วล่ะ ก่อน เอ่อ อีกนิดนึงคือก่อนที่น้องจะหนี หนีมาอยู่ที่ ที่รีสอร์ทอะค่ะ ก็คือน้องโดนทำร้ายมาแล้ว อ่า โดน โดนฟันที่หัว แล้วก็เหมือนกับหนีมาแล้วก็มาอยู่ อยู่ตรงนี้ก็เราก็ให้กิน พอให้กินแล้วน้องก็มากินแล้วก็ไป มากินแล้วก็ไปวันละสองมื้อ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเขาจะไม่อยู่นี่ เขาจะไปนอนที่อื่นค่ะ แล้วณเวลาเนี้ยที่เขาไม่สบายเขาไม่ไปไหนแหละ ก็อยู่ตรงนี้ ก็ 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 ก็คือ ถือว่าน้องโชคดีอะค่ะ ที่ ที่เจอท่านผอ.ฟ้าค่ะ ท่านมีเมตตาน้องมาก ก็กะ กราบขอบพระคุณ ท่านผอ.ฟ้าเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ ที่อนุเคราะห์น้อง ที่รับอุปการะน้องค่ะ
ดูแล ดูแลอิจฉาแพนด้าเหรอ
เป็นดาวอะไรอยู่
เออร้ายดิ ใครเข้าใกล้แม่ฟ้าไม่ได้แพนด้า เด็กใหม่จริงเราเชื่อแล้ว เออ แค่ไม่เข้าไปสามสี่วัน
หัวขโมย ใส่นาฬิกา
อาบน้ำยังไม่ร้องเลย มาก
เทหัวทำ
พรุ่งนี้ต้องไปซื้ออุปกรณ์
เทหัวทำไมเนี่ย เทหัวทำไมเนี่ยโอ้เทหัวน้องทำไมเนี่ย
คนรักกันสิ นี่มางอนแล้วพอแค่หัวคิดเดี๋ยวมันตีเลย งอนแล้วไม่มองหน้าแม่อย่างเงี้ย ไม่เคยตีเลยนะเนี่ย แค่พูดเล่นไม่ ส่วนตัวนี้ โอแวนก็เป็นหมาน่ารัก แต่เคยมีวันที่งอนอยู่ น้องแพนด้าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจน้องแพนด้านะครับ น้องแพนด้า นี่แฟนคลับน้องแพนด้าทั้งนั้นเลย อืมเขาไม่ดื้อค่ะ คือลักษณะของน้องแพนด้าถ้าเป็นหมาทั่วไปเนี่ยเขาจะกัดอันนี้ออก <laughs> ออกมา เนี่ย สำคัญเลยค่ะ เนี่ย จะไม่ดึงออกจนกว่าจะรอแม่ล้างให้ เนี่ย รอจนกว่าจะล้าง เขาจะไม่เคยกัดออก ไม่เคยดึง เป็นหมาที่น่ารักมาก แล้วก็ จะเฝ้าทุกก้าวเดินเลย ใครไปหน้าห้องไม่ได้เห่า นะ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้กับน้องแพนด้า น้องแพนด้าจมูกดำดูฟันหัก ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ นนเอาวางลงแล้ววางแล้ว วางแล้วมันก็
อืม
ดูความเก่งของน้องแพนด้านะครับ น้องแพนด้าจะทำแผลจะดูว่าแผลแห้งหรือยังครับ
เอาวางแล้วลูก เห็นไหมอ่ะอืม
น่าจะแห้งแล้ว
อืม อืมระวัง
แฟนคลับเยอะให้กำลังใจ
อย่าทำ เอ๊ะมันดื้ออย่างเงี้ย
มานั่งรอเลย นี่เหลือกี่แผ่นแล้วเนี่ย มาหันมา ดูน้องแพนด้าเก่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจน้องครับ น้องไม่ดื้อเลย ช่วงนี้น้องจะไม่ดื้อเลยนั่งลง
นอนเลยลูกนอนนอนนอน
หันมาทางนี้
อืม
หันมาทางนี้
อืม
เราจะไปหันทางไหน หันทางไหน หันทางไหนดี หันทางไหนดี กล้องหันทางนี้ ไม่ต้องเลีย ไม่เลียแล้ว ใกล้หายแล้ว
นอนแล้ว
หมาก็ไม่ออกเนี่ย เสร็จรายการปุ๊บก็ต้องมาทำแผลแล้ว
อย่า
ต้นถือไม่ต้องตัดให้แฟนคลับเห็นความ ดื้อของน้องแพนด้า
อืม
ดื้อที่น่ารักครับผม เดี๋ยวลองปล่อยหน้าตาก็เลียแกะลองปล่อยหน้าตา
เรีย
เดียโดนตีดิ โดนตีดิ โดนตีอย่างเงี้ยเพี้ยเพี้ยเลยดื้อ ดื้อตีเพี้ยเลย น่าจะคันนะแผลจะหาย โอ้ยพ่อ เอาเรื่องเลยนะพี่มนเนี่ย จึ๊บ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 หายแล้วแพนด้าหายแล้วครับกระดูกก็หายไปแล้วครับ เห็นไหมกระดูกหดไปแล้ว
เซโบ
เนี่ยค่ะ
อยู่ตรงไปแกะ
กระดูกหดไปแล้วนะคะ
แกะนี่ สองอัน
เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ให้ดู น้องแพนด้ากระดูกหดหายไปแล้วแล้วแผลเนี่ยเหลือแต่รอยแดงสวยแล้วไม่มีกลิ่นแล้ว กระดูกเนี่ยหดไปแล้วตรงนี้ ขนเริ่มงอกนะคะมีแนวโน้มไม่ต้องตัดแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเนี่ยค่ะ กระดูกหดเข้าไปฝังอยู่ในเนื้อละเห็นไหม เห็นไหมกระดูกหายไปแล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ไปบ้างมันตีเลย
ไอ้ เด็กใหม่นี่ทำหน้า งงกันดิ กระดูกหดหายได้ยังไง
มันหายไปไหนน่ะกระตุกมันหายไปไหนน่ะ
เออ พี่พี่ปีโป้ดูซิมี
หายกับพวกมะม่วงทื่น
เขากินม่วงชื่นไอ้ผงวิเศษดูผงวิเศษ เนี่ย กระดูกหดไปเลยเห็นปะ กระดูกหายแล้ว เป็นได้เลียไม่ได้นะ
นอนนั่นน่ะนอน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 เอาวางให้แม่วางให้แม่
อืม หันหน้ามาทางนี้ เก่งมากขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่วิทยุด้วยครับทำให้น้องขอบคุณพี่มนที่ถ่ายให้สมาชิกได้ชม แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านดูเด็กดื้อครับดูเด็กดื้อน้องแพนด้าครับเขาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ก็รำคาญแม่บ่นแล้วเนี่ยเสร็จแล้วลูกได้แล้ว เนี่ยแพนด้าลุกขึ้น ประชดประชด ลุกแล้วขอบคุณครับแพนด้าขอบคุณครับแพนด้าขอบคุณครับแพนด้าขอบคุณครับ
แพนด้า แพนด้าลุกขึ้นฮิปโปลุกขึ้น ฮิปโป
คนลุกขึ้นหาเลยแพนด้า วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสองอ่า วันที่หนึ่งกุมภาปีหกเจ็ด มีเด็กน้อยที่อยู่ในตัวมังหมาดื้อเนี่ย <laughs> ดื้อแบบน่ารัก ตื่นเช้ามาใส่บาตรกับแม่ฟ้าแม่ฟ้าขึ้นมาข้
มนต์ก็ตาม สวดมนต์ก็นั่งเฝ้า ทำงานก็นั่งเฝ้า ในที่นอนของน้องเหรอคะ มีตุ๊กตากอดด้วย แล้วนอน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  ไหนที่นอนน้องอยู่ไหนที่นอนน้องอยู่ไหน ที่นอนน้องอยู่ไหน นี่ที่นอนน้องนะคะ เดินถ้าวิ่งฟรีแต่ป้าพาไป อย่าเดินพ้นกัน ใครชนะเก่งมาก ใครถึงบ้านก่อนเก่ง ไม่ได้ต้องล้างแผลกันต่อแล้ว
ไปเข้าบ้านไปแล้ว